สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันกับครัวแล้วแต่อยาก by แม่อันดาคือเก่าคือเดิมนะจ้า มื้อนี้แม่อันดาขอนำเสนอเมนูปิ้งปลาขาวน้อย กินกับตำปูปลาร้าแซ่บๆเฮาก็สิไปเบิ่งขั้นตอนในการเฮ็ดกันเลยค่ะ วัตถุดิบที่เราสิใช้ในการเฮ็ดตำบักหุ่งก็สิมี บักพริกสด บักพริกแห้ง กระเทียม บักเขือเทศ บักหุ่ง บักเขือเปราะ บักนาว น้ำบักขามเปียก น้ำตาลบักพร้าว น้ำตาลทราย ผงชูรส น้ำปลา น้ำปลาร้า แล้วก็ปูดองเค็มเนาะค่ะ ก่อนอื่นเลยนั้นเราก็สิมาดังไฟกันก่อนเนาะค่ะพี่น้อง เสร็จแล้วแม่อันดาก็สิมาแยกปลาออกไว้สำหรับปลาที่แม่อันดาได้มามื้อนี้นั้นแม่อันดาก็ซื้อมาทั้งเบิดสองโล แม่อันดาก็สิแยกให้มันเป็นสามเมนูเนาะค่ะพี่น้อง หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเอาเกลือใส่ลงไปในปลาที่ว่าเราสิเอาไปปิ้งเนาะค่ะ เสร็จแล้วแม่อันดาก็สิเอาไปล้างน้ำเปล่าสำหรับการล้างน้ำของแม่อันดานั้นแม่อันดาก็สิล้างทั้งเบิดประมาณ สามถึงสี่ น้ำเนาะค่ะพี่น้อง ในการล้างของแม่อันดานั้นแม่อันดาก็สิใส่เกลือนำเนาะค่ะพี่น้องมันจะได้บ่คาวเพราะแต่ว่าเราล้างน้ำเปล่าสะอาดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วแม่อันดาก็สิเอาปลาที่เราล้างไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไปในภาชนะที่เราเตรียมไว้ หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิใส่เกลือลงไปประมาณสองกับอีกครึ่งช้อนชาเสร็จแล้วแม่อันดาก็สิคลุกเคล้าให้มันเข้ากัน หลังจากที่เราคลุกเคล้าปลากับเกลือเข้ากันเรียบร้อยดีแล้วแม่อันดาก็สิเอาปลาไปเรียงลงไปในตะแกรงที่ว่าเราสิปิ้งเนาะค่ะพี่น้องสำหรับปลาที่แม่อันดาสิปิ้งทั้งเบิดมื้อนี้นั้นแม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณสี่ขีดเนาะค่ะสำหรับปลาที่แม่อันดาซื้อมามื้อนี้นั้นแม่อันดาก็สิแยกออกเป็นสามไซส์เนาะค่ะพี่น้องแม่อันดาก็สิเฮ็ดให้มันได้ทั้งเบิดสามเมนูก็สิมีไซส์น้อยไซส์กลางแล้วก็ไซส์ใหญ่กว่านี้จักหน่อยนึงเนาะค่ะพี่น้องสำหรับปลาที่ว่าแม่อันดาเอามาปิ้งอันนี้ก็สิเป็นปลาไซส์กลางเนาะจ้าหลังจากที่ว่าแม่อันดาเลี้ยงปลาใส่ในตะแกรงเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วแม่อันดาก็สิเอามาย่างเนาะค่ะพี่น้อง ในระหว่างที่ว่าเฮาย่างปลาถิ่มไว้นั่นตอนนี้เองแม่อันดาก็กำลังพาพ่ออันดาไปหาเก็บบักฮุงเนาะค่ะพี่น้องสำหรับบักฮุงอันนี้เองก็จะเป็นบักฮุงที่ว่าแม่อันดาปลูกเองเนาะค่ะนี่ค่ะบักฮุงที่ว่าพ่ออันดาเพิ่นเก็บให้มื้อนี้เฮาก็สิได้เป็นบักฮุงเฮิมเนาะจ้าพอแต่ว่าเฮาเก็บบักฮุงเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วต่อไปแม่อันดาก็สิมาปอกเปลือกบักฮุงเตรียมไว้หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเอาไปล้างน้ำเปล่าให้มันสะอาดพอแต่ว่าเฮาล้างน้ำเปล่าสะอาดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วต่อไปแม่อันดาก็สิเอาบักฮุงมาสับแล้วก็ฝานเตรียมไว้สำหรับการเฮ็ดตำบักหุ่งของแม่อันดาในแต่ละเทื่อนั้นแม่อันดาก็สิมักสับเนาะค่ะพี่น้องแม่อันดาคิดว่าคันแม่นว่าเอาไปขูดมันก็สิบ่ค่อยแซ่บเนาะจ้าแม่อันดาก็เลยสิมักสับเอาเนาะค่ะอันนี้ก็แล้วแต่ความมักแล้วก็ความสะดวกของเฮาเลยเนาะค่ะพอแต่ว่าแม่อันดาสับบักหุ่งเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วต่อไปแม่อันดาก็สิเอาบักพริกสดบักพริกแห้งตามด้วยกระเทียมแล้วก็น้ำตาลทรายประมาณหนึ่งช้อนชาใส่ลงไปในครกเสร็จแล้วแม่อันดาก็สิตำให้มันพอแหลกพอแต่ว่าบักพริกของเฮาแหลกได้ที่แล้วต่อไปแม่อันดาก็สิปรุงรสด้วยน้ำตาลบักพร้าวหลังจากนั้นแม่อันดาก็สิใส่น้ำปลาลงไปจักหน่อยนึงแล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้าสำหรับน้ำปลาร้าอันนี้แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณหนึ่งทัพพีแล้วก็ตามด้วยผงชูรสหนึ่งช้อนชาเสร็จแล้วแม่อันดาก็สิใส่น้ำมะขามเปียกลงไป หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิหั่นบักเขือเทศใส่ลงไปสำหรับบักเขือเทศที่แม่อันดาสิใส่ในมื้อนี้นั้นแม่อันดาก็สิใส่ลงไปทั้งเบิดประมาณสามหน่วยเฮาก็สิใส่เป็นบักเขือเทศหน่วยใหญ่เนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ตามด้วยบักเขือเปราะสำหรับบักเขือเปราะนั้นมื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณหน่วยหนึ่งเสร็จแล้วแม่อันดาก็สิใส่บักนาวลงไป ในส่วนของบักนาวนั้นแม่อันดาก็สิใส่ลงไปทั้งเบิดประมาณสามเปียง หลังจากที่เราใส่เครื่องปรุงเสร็จสรรพเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ต่อไปแม่อันดาก็สิตำยั่วๆให้ส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากัน พอแต่ว่าส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว แม่อันดาก็สิใส่ปูดองลงไปสำหรับปูดองที่แม่อันดาสิใส่มื้อนี้นั้นแม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดประมาณสองโตเฮาก็สิใส่เป็นปูดองเค็มเนาะค่ะ แล้วก็ตามด้วยบักฮุ่งเฮิมที่เฮาสับเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไป หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิตำส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากันพอแต่ว่าส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว แม่อันดาก็สิซิมรสเบิ่งคันแม่นว่าพอดีแล้วเฮาก็สิตักใส่ถาดแล้วก็เตรียมพร้อมเสิร์ฟได้เลยเนาะค่ะ เป็นจั่งใดแน่ค่ะพี่น้องเมนูมื้อนี้เป็นตาแซ่บบ่จ้าสำหรับคลิปมื้อนี้แม่อันดาก็ขอจบไว้แต่เพียงส่ำนี้ซะก่อน จั่งค่อยพ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สุดท้ายนี้แม่อันดาก็ขอฝากพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้แม่อันดาแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ